โอ้ยแต่งตัวสวยจังเลยสีแดง พี่เลี้ยง เลี้ยงดูน้องเลยดู แต่งตัวสวย ไปไหนคะคนสวย
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนค่ะ
ไปโรงเรียนค่ะสิ
โรงเรียนค่ะ
เออ เฮ้ย แต่งตัวสวยจังเลยใส่ถูกข้างไหมรองเท้าอะ ใส่ถูกข้างไหมรองเท้าอะดูสิ ข้างอืม สวยจังเลยบายบายก่อน บายบายก่อน เร็ว บายบาย บาย เลี้ยงไปบายบายน้อง เลี้ยงบายบายน้องเร็ว อืมเลี้ยงเล่นอย่างเดียวเอ้ย เอ้ย ไปแล้วแอนดินไปโรงเรียน ส่วนพี่โอเลี้ยง โอเลี้ยงขี้ดื้อ เอาเอาเอาอะไรอะไร อ๋อไปเอาไปกระเป๋าเหรอ ไปกระเป๋าเหรอ สวัสดีจ้ายัง สวัสดีจ้าหรือยัง สวัสดีค่ะ เก่งมาก บ๊ายบาย ไปแล้ว ไปโรงเรียนแล้วโอเลี้ยงปิดประตู ปิดประตูเร็ว มองตามน้องมองตามน้อง มาเข้ามา ช่วยให้ปิดประตู ต่อไปต้องสอนให้ปิดประตูแล้วเนี่ย